สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาพบกับผมนะฮะเฮียเจนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดเอ่อ เขาเรียกว่าโต๊ะคอมต้นทุนต่ำนะฮะ ก็เป็น green screen ทุกอย่างนี้มันค่อนข้างราคาที่จะไม่แพงนะครับ ก็น่าจะมาแนะนำคนอื่นได้อยู่นะครับ ก็ เริ่มจาก green screen ที่ผมใช้นะครับ นี่เบื้องหลัง green screen ที่สวยหรูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เป็นผ้าเมตรละไม่ถึงร้อยนะ น่าจะหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบนะฮะ ประมาณนั้นสองเมตร นี่ แล้วก็มีเสานี้ซื้อได้จาก Shopee นะครับ ประมาณร้อยกว่าบาท เฮ้ยร้อยกว่าบาทวะสี่ร้อยห้าร้อยกว่าบาท ก็จะเป็นมันจะมีเสานี้มาด้วยที่จริงมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ แบบนี้แล้วก็เราเอาผ้ากางนี้เนาะแต่ก็ ผมไม่ได้ใช้นะครับผมขี้เกียจมากเลยก็ วันนี้ก็มา <laughs> ขี้เกียจมันขี้เกียจเก็บอ่ะพอดีว่านี่อาจอาจจะเป็นการแนะนำสำหรับคนที่อยู่หอนะฮะ ก็อยู่หอนี่ก็เรามีผ้าม่านอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็ ติดไปเลยนี่นี่นี่เป็นผ้าม่านนะครับ ก็มันก็สะดวกดีนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาย้ายโต๊ะคอม แต่ก่อนที่จะย้ายผมก็จะ ลองมาบอกก่อนว่ามันเป็นยังไงกับการ stream มันไม่ยากนะฮะ มันยากที่จะมีคนดูหรือเปล่า ซึ่งมันไม่มีคนดูผมนะ <laughs> โอเคก็ อันนี้จะเป็นไฟนะครับ เพราะว่าการที่เราจะทำให้ green screen อ่ะมันชัดทำให้แบบภาพมันไม่เบลอแตกๆ เวลาคนคนที่เขาปรับ color frame อะไรนะ color ที่มันมันเขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้ เขาเรียกว่าที่มันตัดสีเขียวออกอ่ะ คนที่ที่เสื้อผ้ามันแตกๆนะครับ เพราะว่าเขาเร่งปรับ ให้สีเขียวมันแรงเกินไป ซึ่ง เพราะว่าฉากหลังมันมืดนะฮะ พอมันมืดปุ๊บ มันก็จะไม่ได้เห็นข้างเรา แต่ คนส่วนมากที่พอมีกำลังทรัพย์แล้วเขาก็จะไป light light Lightroom light ลาว light ลี <laughs> โอเคไอ้เหี้ยไม่ใช่มุกอันนี้ไม่รู้จริง แล้วก็ แต่ผมจะใช้วิธีเปิดฉาดเข้าไปที่กำแพงนะครับ ก็ เดี๋ยวก่อนเก็บสายนี่ก่อนเนาะอันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวก่อน พอเราเปิดไฟเข้าฉาดกำแพงนะครับ เราก็จะได้ ภาพที่มันโอเค เอากล้องไว้ตรงนี้ก่อน นี่ฮะ ก็ฉาดเข้ามาหาดูถ่ายดิ เออ นี่นะฮะมันก็จะได้แสงประมาณนี้ออกจะสว่างหน่อย เพราะว่าผมปรับกล้องวิดีโอตั้งความสว่างไว้เพราะห้องผมค่อนข้างมืดนะฮะ มันก็จะฉาดแบบนี้แล้วข้างหลังเราก็จะสว่าง มันก็จะตัดสีเขียวออกได้ดีนะครับ แล้วก็ต่อจากนี้ขอ อธิบายเรื่องไฟก่อนนะครับ ไฟนี้ต้นทุนถ้าเราไม่มีต้นทุนมากก็ไม่แพงนะครับ ก็ดูอย่างนี้ก็คือโคมไฟธรรมดาโง่ๆเด๋อๆนะฮะ สิ่งที่ต้องมีก็เราต้องเลือกไฟก่อนนะครับ ว่าเรา จะอยากได้ความสว่างประมาณไหน ซึ่งตอนนี้แม่งแสบตามาก เพราะว่าปกติผมมองจอคอมเนาะ แล้วก็สี อันนี้ก็คือผมอยากได้ความเป็นสีเหลืองให้มัน สะท้อนเข้าหน้า ผมก็ไม่รู้ว่าหลักการมันเป็นยังไงนะฮะ แต่ ผมคิดเอาเองนะ ใครที่ว่ามัน มันสว่างเกินไปนะ ก็วิธีลดความสว่างนะครับ ก็จะเป็นวิธีที่ โอ้ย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 อ่ะเอาเริ่มทำลายไม้แล้วนะแฟนผมนะครับ คือเป็นเด็ก support ของทีมผมเองนะฮะ เออเออเออ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ ใครที่อยากได้ไฟที่มันสว่างน้อยลง แล้วก็เอาไฟมาติดตรงนี้เลย เห็นไหม ไฟมันก็จะสว่างน้อยลง แล้วก็พับตรงนี้หน่อย ให้แสงมันไม่ลอด อย่างนี้ ประมาณนี้ อ่า นี่เห็นไหม นี่เลย นี่ประมาณนี้ เห็นไหม มันก็จะสว่างน้อยลง ซึ่ง ถ้าพูดถึงว่าเงินประมาณนี้ประมาณสี่ร้อยบวกหลอดไฟประมาณร้อยกว่าบาทประมาณห้าร้อยกว่าบาทได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วนะฮะ ซึ่งกับการซื้อ light ring แพงๆนั่นก็ถ้ามีเงินก็ สู้ๆครับ <laughs> ก็ ส่วนเรื่องไฟนี่ก็จะมีไฟนี่ด้วยนะฮะ ไฟที่ผมซื้อมาก็ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยนะ เฮ้ยเฮ้ยติดหน่อยดิ เฮ้ยอย่าให้ขายหน้านะ นี่เห็นปะ มันก็จะเป็นแบบ สีใสๆสวยๆหน่อยนะก็เราก็ปรับสีได้ แต่นี่คนดูไม่เห็นนะครับ แต่ผมอ่ะจะใช้วิธีตัวเนี้ย พอเรามีสีเหลืองแล้วอ่ะผมจะกดสีฟ้าเพื่อย้อมหน้าตัวเองให้มันดู มี ชีวิตชีวาขึ้น ซึ่งมันไม่ได้มีผลอะไรหรอกครับ ผมซื้อมาผมชอบ <laughs> ส่วนนาฬิกานี้นะครับ เกสนะฮะ ซึ่งไม่เกี่ยวครับ กูอยากโชว์เฉย <laughs> ล้อเล่น แล้วก็จอยเกมนี่ก็ไม่มีเรื่องอะไรนะครับ เรื่องไฟก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเรื่อง เสียงนะครับ เสียงบางคนก็อาจจะ ใช้ที่มันแพง บางคนที่อาจใช้ที่มันถูก แต่ของผมอะ โดยส่วนตัวผมทำอาชีพเป็นนักร้องนักดนตรีนะฮะ ก็ ก็เลยที่จริงอะเซตนี้มันจะเป็นเซตที่ ทำเพลง ตัวนี้จะเป็น Audient ไอ ดี สี่ นะฮะ มันพิเศษตรงที่ ถ้าเราฟังเพลงนะฮะ สองตัวนี้จะไปต่อเข้าลำโพงนี้ เห็นไหมนี่สองตัวนี้ ซึ่งผมเอาไว้ฟังเพลง แล้วก็ไมค์ก็จะต่อเข้าตรงนี้ แต่เป็นไมค์ที่ เราสามารถเอาไฟเลี้ยงได้นะครับ สี่สิบแปด โวลต์อยู่ตรงนี้เนาะ นี่ไมค์ก็จะเป็น Audio Technica สองศูนย์สามห้า ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ห้าพัน ซึ่งยี่ห้อนี้ก็จะมีที่ผมเห็นคนดังๆใช้นะฮะ ก็จะมี Bass Gamer พี่ Bass Gamer นะฮะ ใช้ ตัวเดียวกับผม แต่ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะ มันจะมีฮิตๆก็จะมี สองศูนย์สองศูนย์ กับ สองศูนย์สามห้า ที่ผมใช้เนี่ย มันพิเศษมากก็คือ ตัวเนี้ย มันจะเป็น เอ่อ เราสามารถฟังลำโพงได้ แล้วเราก็มีสายหูฟังนี่เห็นไหมครับ นี่หูฟังทำเพลงผมเนาะ แล้วมันเสียบหูฟังได้สองอัน ซึ่งเวลาผมเล่นเกมอะผมจะใช้หูฟังนี้ ผมชอบหูฟังแบบ earbud
ฟองกันซาวบาท
earbud นะฮะ เพราะว่ามันฟังแล้วมันได้ยินเสียงข้างนอกเนาะ มันใส่หูฟังได้สองอัน แล้วมันสามารถตัดเสียงลำโพงได้ด้วย เราจะมาฟังแต่ในหูฟังก็ได้ หรือว่าเราจะเปิดทั้งหูฟังลำโพงแล้วก็ได้นี่ นี่ปุ่มนี้ เห็นไหม มัน มันดีเลยนะผมว่า ซึ่งตัวนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดพัน ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพัน หูฟังนี่อยู่ประมาณ สี่ห้าพัน นะฮะ คือผมจะไม่แพงเรื่องไฟ ผมจะมา แพงเรื่องเสียง เพราะว่าผมคิดว่าการที่เขาเรียกว่าอะไรอะ การที่ ภาพเราไม่ดีอ่ะแต่เรา ได้ยินเสียงอ่ะที่ชัด เรารู้เรื่องผู้ผู้ส่งสาร ทำให้ผู้สื่อผู้รับสารเออผู้ส่งสารทำให้ผู้รับสารรู้เรื่องผมว่ามันดีกว่าภาพไม่ชัดนะเหมือน ต่อให้เอ่อพี่เอก Heartrocker นะครับ ภาพจะอยู่แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อย่างเงี้ยแต่เราไปฟังเขาเล่นเกมอ่ะเขาเป็นคนพูดสนุกนะเขาเป็นคนพูดเพราะมาก พูดสนุกเล่นเกมสนุกผมว่า เอกลักษณ์ของพี่เอกคือเสียงเลยนะเพราะว่าคนไม่รู้จักหน้าเขาเห็นไหมเขาจำได้เพราะเสียงผมก็เลยให้ความสำคัญไปกับด้านเสียงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาจัดโต๊ะคอมใหม่ โดยการหัน หันเนี่ยให้ให้ผมเล่นท่าเนี้ยผมจะเอาโต๊ะมาไว้ตรงนี้ ผมขี้เกียจบัง <laughs> ทำ green screen แบบนี้แล้วเพราะว่าเวลาแกต้องเก็บงี้เนาะเก็บ เก็บมันเกะกะแฟนผมชอบด่ามันขี้บ่นนะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาลองทำโต๊ะคอมใหม่น่าจะได้จัดพวกนี้น่าจะได้สวยงามอยู่นะครับส่วนเรื่องไฟกับเรื่องเสียงนี้ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับที่จริงไม่มีใครขอมานะคลิปนี้ว่า ทำให้ดูหน่อยนะแต่ผมว่างเกินไปแล้วครับช่วงนี้โควิดก็เลยไม่ได้มีอะไรทำก็เลยทำซะหน่อยนะเดี๋ยวรอมาดูว่าเดี๋ยวถ้าผมจัดโต๊ะคอมเสร็จที่มันรกรุงรังแบบนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันว่ามันจะออกมาแนวไหนนะครับ นี่อาจจะเป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากเริ่ม stream แล้วอยู่หอ เมื่อก่อนผมก็จะคิดว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เราต้องมีบ้านว่ะเคยคิดนะว่าแบบจะไปเช่าบ้านอยู่เพื่อ stream เกมนะแต่ไม่มีตังค์เคยคิดว่า
ดราม่าเกินไปแล้ว
โอเคดราม่าไปดีกว่าไอ้เหี้ย อ่ะก็ตอนนี้ก็จัดเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เรา ย้ายออกมาแล้วตอนนี้ผมก็เปลี่ยนจาก ตรงนี้จะมีกระดาษสีขาวหนึ่งอันนะครับแล้วก็มีกระดาษสีน้ำเงินอันหนึ่ง มันก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้ นิดนึงคือเราอยากได้หน้าฟ้าๆหน่อยมันเท่มันดูสดใสนะ ปิดก่อนนะฮะ แล้วก็เราได้ ติดไฟรอบนี้นะครับเดี๋ยวก่อนไฟนี่มันต้องแบบลึกลับหน่อยผมผมเอากล่องสัญญาณไปไว้ใต้เท้าผมนะ มันค่อนข้างที่จะกดติดยากนะฮะนี่ นี่เห็นไหมมันก็จะดูแบบ ดูมีอะไรขึ้นนะครับขอดูหน่อยอ่าสวยเลยนะครับใครมองไม่สวยไม่เป็นไรครับมันรกจริงๆนะเข้าใจ แต่มันก็มันก็ดีกว่าหน่อยนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องโปรแกรมเลยนะครับว่า เดี๋ยวจะตัดเข้ามาในคอมในโปรแกรม OBS แล้วนะครับว่าการเปิดไฟแต่ละอย่างนี่มันต่างกันยังไงนะครับก็ เดี๋ยวไปที่คอมเลยก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับอ่ะสวัสดีครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงที่มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในโปรแกรมนะครับ ซึ่งเราจัดไฟข้างนอกข้างในไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวพอมาดูในตรงนี้ผมว่ามันน่าจะ work กว่านะตอนนี้คือผมปิดไฟโดยที่ไม่ได้ เปิดอะไรเลยคือไฟจากห้องนอนนะฮะ ตอนนี้ผมจะเปิดไฟย้อมสีนะฮะ อ่ะ นี่คือไฟย้อมสี บางคนถ้าชอบแบบนี้ก็เตรียมแบบนี้ได้เลยนะฮะ มันก็ย้อมขึ้นมาเป็นม่วงๆหน่อย หรือว่าถ้าบางคนข้างหลังเป็น green screen นะฮะ เราต้องมีไฟที่มันค่อนข้างสว่างเพื่อจะทำให้ green screen เราอะ green screen เราชัด ปึ๊บ เห็นไหม ไฟสองดวงนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองปิดไฟดวงที่เราเคลือบสีกัน มับ เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เปิดเคลือบสี นี่ไง เหมือนอยู่ในสตูดิโออ่ะนะ ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาปิดไฟเคลือบสีดีก่อน <laughs> ไม่ปิดแป้งก็เปิดอย่างเงี้ยแหละ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ ก็ แล้วมามาดูเรื่องเสียงกันนะครับ เรื่องเสียงก็คือ limiter นะฮะ ก็ limiter นี่ฮะ ผมจะบอกให้ว่าเรื่องเสียงนี่สำคัญมากเลยนะ limiter นี่ก็คือ ทำให้เวลาผมพูดดังนะฮะ สมมติว่าผมต้องการความดังที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ผมพูดเกินไป หนึ่งร้อย หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มันก็จะกดลงมาประมาณให้มันแบบใกล้ๆ แปดสิบ อาจจะไม่กดมาถึง แปดสิบ เลยก็ได้ แต่อาจจะกดลงไปประมาณ เก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะสวิงลงมาเนาะ gain นี่ก็คือเพิ่มความดังให้กับไมค์นะฮะ แล้วก็ compressor limiter กับ compressor นี่คือเอฟเฟกต์อันเดียวกันนะครับ แต่ compressor limiter นี่ก็คือผมปรับให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอะให้มันเป็น compressor ที่กดเสียงดังอะลงมาตรงกลาง และ compressor สองนะครับ คือกดเสียงเบา เวลาผมพูดเบาเนาะ มันก็จะขึ้นมาตรงกลาง คือสูงก็มาที่ปกติ ต่ำก็มาที่ปกติ มันจะได้เสียงที่ชัดนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็มี reverb ไม่ reverb ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ร้องเพลงนะครับ บางทีผมทำคลิปร้องเพลง ผมต้องใส่ reverb หน่อยนึง เพื่อให้มันแบบเพราะพริ้งหน่อยนะฮะ ก็หลักๆก็จะมี limiter gain แล้วก็ compressor สองอัน compressor สองอันก็คืออันนึงเป็น limiter แล้วก็อันนึงเป็น compressor นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ผมว่าน่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามช่องหน่อยนะครับ ก็ทำไปมันก็ไม่มีใครดูหรอกนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะ ถ้าถ้าได้มาดูคลิปผมนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วย กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมไปก่อน ขอบคุณครับ ผมเฮียเจ เพื่อจะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ เอ็ม เอส อาร์ อะไรสักอย่าง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวเปิดไฟดูอีกรอบนึง วับ นี่ เท่ปะล่ะ โอเค สวัสดีจ้า
ก็ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจหรือว่าช่อง YouTube ด้วยนะครับ ถือว่าผมขอร้องนะ ขอร้อง